เรามาในศูนย์ ถิ่นวีรชนคนกล้า ผู้ล่า พระนอน น้อมก็ น้อมกระชน ชนแม่ราเทศ เทศการกินปลาประจำปี โอ้ นะครับ อืม อืม สร้างดาบอัครากิ่ง อืมครับเนาะ อืม โอ้ งานนี่พี่น้อง ขากันแล้วเศร้าขากันแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย สมัยนี้ <laughs> ใช้สมองอย่างเดียว โอ
เมือง้สิงห์บุรีในสมัยอดีตเป็นที่ตั้งของสามเมืองใหญ่ที่สำคัญ
อืม
คือเมืองอินทร์ เมืองพรหม และเมืองสิงห์ ดังมีหลักฐานอยู่ในชุมนุมพระนิพนธ์เรื่องการสร้างเมือง
อืม
เมื่อครั้งที่สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ เสด็จออกตรวจการปกครองหัวเมืองฝ่ายเหนือ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า ถึงพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ทรงกล่าวถึงความสำคัญของเมืองทั้งสามระบุได้ใจความว่า เมืองพรหมบุรีมีแต่ครั้งพระเจ้าอู่ทอง เรียกชื่อเมืองพรหมนคร ในกฎมณเฑียรบาลก็ว่าเป็นเมืองสำหรับหลานหลวงครอง แต่ไม่ปรากฏว่าเคยมีป้อมปราการอยู่ตรงไหน เมืองสิงห์บุรีเดิมตั้งอยู่ริมแม่น้ำจักสี เป็นลำน้ำใหญ่อยู่ห่างแม่น้ำเจ้าพระยาไปทางตะวันตกสักหนึ่งร้อยเส้น ในกฎมณเฑียรบาลเรียกเมืองศรีราชา ว่าสำหรับเมืองลูกหลวงครอง เป็นเมืองใหญ่มากยังมีที่วังและวัดคือวัดพระนอนจักรีเป็นต้นปรากฏอยู่ เมืองอินบุรียังไม่มีชื่อปรากฏในสมัยพระเจ้าอู่ทอง เห็นจะตั้งเมืองอินขึ้นเมื่อรัชกาลสมเด็จพระบรมราชาธิราช จึงกล่าวในกฎมณเฑียรบาลว่าเป็นเมืองสำหรับหลานเธอครอง และในพงศาวดารก็ปรากฏว่ามีเจ้าหลานเธอทรงพระนามว่าเจ้านครอินทร์ซึ่งได้ครองกรุงศรีอยุธยาเมื่อภายหลัง แต่ก็ไม่มีเมืองโบราณปรากฏอยู่ในแขวงเมืองอินทร์ ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบแปด เมื่อพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า ทรงปฏิรูประบบบริหารราชการแผ่นดิน โปรดให้จัดการปกครองแบบมณฑลเทศาภิบาล เมืองอินทร์ เมืองพรหม เมืองสิงห์ เป็นเมืองอยู่ในมณฑลกรุงเก่า ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบเก้า ยุบเมืองอินทร์และเมืองพรหมลงเป็นอำเภอขึ้นตรงกับเมืองสิงห์ พร้อมตั้งเมืองสิงห์ขึ้นใหม่เป็นจังหวัดสิงห์บุรี ดังมีประกาศในราชกิจจานุเบกษาวันที่ สิบ มกราคม ปีพุทธศักราชสองพันสี่ร้อยสามสิบเก้า
ประวัติคร่าวๆพี่น้อง
ความตอนหนึ่งระบุว่า ด้วยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทาน พระบรมราชานุญาตให้ยกเมืองธนบุรี เมืองอินบุรี ขึ้นต่อเมืองสิงห์บุรี และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้จมื่นสมุหพิมานเป็นข้าหลวงว่าราชการเมืองสิงห์บุรี ส่วนผู้ว่าราชการเมืองอินบุรีและเมืองธนบุรีนั้น โปรดเกล้าให้มีตำแหน่งหน้าที่อยู่ในความบังคับบัญชาข้าหลวงว่าการเมืองสิงห์บุรีต่อไป
ธรรมชาติหลาย อ่าเบิ่งประวัติเจ้าคร่าวๆพี่น้อง ไปเบิ่ง วัตถุของโบราณ อ่า ใครอยากรู้เรื่องเล่าเกี่ยวกับนี่ก็มาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ย มีดาบ บรรยากาศ รัชกาลที่ห้าที่ผมเป็นศรัทธามากที่สุดครับในสมัยนั้น ศรัทธาที่สุดคือรัชกาลที่ห้าคือแบบ สุดๆนะครับ มีของเก่าโบราณ มีเขี้ยวมีขอมีอิหยังต่ออิหยังผมก็บ่ฮู้ดอกของสมัยเก่าเนาะ มีหินหมา มีดหนีบหมาก ของสมัยเก่า แล้วก็มีสาวๆมานั่งถ่ายรูป
ถ่ายสาวไปลงช่อง
สาวๆมานั่งถ่ายรูป
อ้าวไปลงช่อง YouTube แล้ว
อายแล้วครับพี่น้องอายแล้วเลื่อนนี้แล้ว เป็นสาวๆอืม โอ้ปลาแดดเดียวครับพี่น้อง โอ้ยมันคือครับพี่น้องไม่ว่าจะตาไปให้จะได้บ่นี่ อืม แต่ปลาหลายครับครับพี่น้อง เมืองสิงห์ อืม อืม ก็ประมาณนี้นะครับพี่น้อง ไม่มีอย่างไร สาวไปถ่ายรูปอีกแล้วไปหาสาวๆซะบ่นี่ เสียเสียแตงโมแห่งนครปฐมครับ กำลังแอคชั่นเซลฟี่อยู่ครับ
อ้าวไม่ได้ถ่ายให้ไหม
เออ
โอ้ มาน้ำกันต้องหลายเนาะ
เอาละซ้ำนี่ละพี่น้อง
เงี้ยงถ่ายเงี้ยง
ฝากกดติดตามฝาก
เออ
รับชมนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัย อย่าลืมไปติดตามขอบคุณที่รับติดตามชมและ ให้กันกำลังใจตลอดมาครับ ขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เป็นกำลังใจ ให้บักคำน้อยๆคนนี้ สู่ต่อไปครับ อย่าลืมติดตามกันเอาครับ
เอขี้ใช่ป่ะ
ชายขวัญนะครับสวัสดีครับ โอ้นี่เป็นงานศิลป์ที่ผมประทับ ใจสุดๆเลยครับ วงสี ยางวาย งานศิลปะ ผมชื่นชอบมากๆคืองานศิลปะครับ ผมถนัดคืองานศิลปะ การวาดรูป คือการซักผมถนัดผมจะ หาแนวทางเกี่ยวกับ เรื่องนี้นะครับเปิดร้านอยู่แต่ก็ขาด ปัจจัยคือขาดเงิน <laughs> เงินบ่เพียงพอครับ อืม บรรยากาศในห้องมันก็มืดๆเนี่ย แต่เพิ่นก็เปิดแอร์ให้ มารับชมเมืองอยู่แล้วพี่น้อง อากาศ สวยงามอยู่ครับ รอบๆบางที่ก็อาจมือสั่นมือหยังแน่ล่ะพี่น้อง อืม บรรยากาศสวยงาม โอ้ยาวอยู่เด้ เข้าไปหลายขั้นตอนอยู่ โอ้ โอ้เพิ่นจัดสรรอย่างดีพี่น้อง เออ โอ้ งามงามงาม โอ้นี่ก็เป็นอีกห้องหนึ่ง ข้าวไปพี่น้อง พันเรื่อง นายทองเหม็นนายอิน อืม วีรชนสมัยเก่า ขุนสันนายทองแก้ว นายทองแสงใหญ่ พระอาจารย์ธรรมโชติ อืม คนหลายเลยนะนายโชติ นายเมืองนายแท่น อะไรอ่ะ โอ้ นี่คือแง่ ฝา อืม เป็นของไทยบางระจัน โอ้นี่ของสมัยเก่าพี่น้อง นี่ยังขอซับกระสอบ โอ้กระสอบเขา กรรไกรตัดผมป๊าดกรรไกรตัดผมสมัยก่อนคือสิถอนหัวหมดเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> มีดเคี้ยว มีดเคี้ยวอะไรดิ มีดพาลูกหมากครับ ที่ผ่าหมากเลยเคี่ยว มีดบาง มีดเน็บมีดอิโต้ ขวานงอนเห็นไหม อย่างขอ ขีดปลาลุดอย่างบ่รู้ครับ อืม สมัยเก่าบังเอาเด้อพี่น้องเอ้ย ไปนี่ก็อ่านคร่าวๆบ่คล่องดอก ก็ให้ได้พี่ให้น้องเบิ่งโอ้ มีหลายอย่างเนาะ อืมปืนผาหน้าไม้มีด โอ้อุปกรณ์เป็นสมัยตะกี้ เก็บ อืมเดี๋ยวก็หาเบิ่งยากไปเด้อพี่น้อง นี่พระเอกเข้าครับพระเอก ตรงเมน พระเอกเรา โอ้ยางอ้อมทิศสิ โอ้ใส่นอนเนี่ย อืม อืม โอ้ งานศิลปะลวดครับ โอ้ ศึกบางระจัน นี่แหละ การรบครั้งที่หนึ่งการรบครั้งที่สองที่สามผ่านไป ซีบีไปสั่นพี่น้อง โอ้บรรยากาศได้ย้อนยุคที่ดี สมัยบางระจันครับ อืม ประมาณนี้แหละ มันก็สิมืดแน่น้อยนึงพี่น้อง แต่ก็โอเคอยู่ พอเบิ่งไปเนาะ ปิดหูปิดตาเบิ่งสั่นละ โอ้งามงามพี่น้อง บรรยากาศได้ เป็นเรื่องสวยงาม อืมสมัยก่อนจะมีระเบียงมีหยังสิแหละ อ่าสมัยก่อนจะมีระเบียงอย่างนี้นะครับพี่น้อง โอ้บรรยากาศสวยงาม อืมบ้านสมัยก่อนเฮาสิเป็นจั่งซี้ สมัยยุคบางระจัน